ค่ะ เมื่อกี้เราจบกันเรื่องของการคูณและการหารของเศษส่วนพหุนามไปแล้ว เราก็ต้องมาต่อกันที่การบวกและการลบ ของเศษส่วนพหุนามบ้าง มาเริ่มดูกันเลย ก่อนอื่นเขากำหนดให้ว่ามี พี คิว อาร์ เป็นพหุนาม โดยที่พหุนาม Q เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์ ทำไมถึงไม่เท่ากับศูนย์นะ ตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ไง Q เป็นตัวส่วน เขาก็บอกว่าจะได้ว่า เศษส่วนของพหุนาม p ส่วน q บวกบวกหรือลบกับเศษส่วนของพหุนาม r ส่วน q จะเท่ากับ p บวกลบ r หารด้วยพหุนาม q อ่าเดี๋ยวพี่แยกออกมาเป็นอ่ะถ้าเป็นบวก จะเป็นอย่างนี้ p ส่วน q เครื่องหมายบวกลบดูเป็นเนาะบวก r ส่วน q จะเท่ากับรวมกันเหมือนรวมเศษส่วนธรรมดาก็เป็น p บวก r ส่วนด้วย q ถ้าเป็นลบล่ะ p ส่วน q ลบ r ส่วน q เป็นยังไง ก็เอามาลบกันเลยเหมือนเศษส่วนธรรมดา เดี๋ยวพี่จะลองยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงก่อนไปดูตัวอย่างหลักจริงๆของเรา สมมุติว่าพี่มีพหุนาม อ่า x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งหารด้วย x กำลังสองลบเจ็ด แล้วก็มาบวกกับพหุนามอะไรดี อ่า x บวกรูทเจ็ด ตัวบนเป็น x กำลังสองบวก สาม x อ่าสมมุติอย่างนี้จะทำยังไง สังเกตเห็นว่าในข้อเมื่อกี้ของในหน้าเมื่อกี้ของเรา พหุนาม p ส่วน q และ r ส่วน q มีอะไรเหมือนกัน มีตัวส่วนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น มันถึงนำมาบวกกันได้เลย ตามหลักการเศษส่วนธรรมดา แต่ในโจทย์ข้อนี้ของพี่ ตัวส่วนมันไม่เท่ากัน ถ้าอย่างนั้นเราทำยังไงดี เราก็ต้องเปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ถูกไหมเปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการพี่ให้พิจารณาตัวที่หนึ่ง พิจารณา ตัวที่หนึ่งคือ x กำลังสองลบเจ็ดไหนลองแยกตัวประกอบออกมาสิ x กำลังสองลบเจ็ด พี่บอกให้มันเป็นกำลังสองผลต่างกำลังสองอ่ะถ้าจะจัดให้มันอยู่ในรูปผลต่างกำลังสองก็คือ x กำลังสองลบรูทเจ็ด กำลังสองอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้อ่ะเราก็แยกเป็นสองวงเล็บเลยก็เป็น x บวกรูทเจ็ดคล่องแล้วเนาะผลต่างกำลังสองยังไม่คล่องต้องไปทวนแล้วนะคะ คูณ x ลบรูทเจ็ด อ่าพอได้อย่างนี้แล้วสังเกตเห็นอะไรไหม มีตัวอะไรที่มันเหมือนกัน ตรงนี้มันเหมือนกัน อ่า เริ่มเห็นอะไรหรือยัง เสร็จแล้วเราก็ทำต่อเลยทำต่อเหมือน เวลาทำเศษส่วนปกติ ก็แค่เปลี่ยนตัวเนี้ย ให้ตัวส่วนมันเท่ากันโดยการคูณตัวที่ขาดไปคือ x ลบรูทเจ็ดเข้าทั้งบนทั้งล่าง แบบนี้ โอเคเนาะ อ่า คูณเลย เดี๋ยวพี่ขึ้นแผ่นใหม่ คูณออกมาก็เป็นนะ อันแรกยังเหมือนเดิม x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งหารด้วย x อ่า ชัดไหม x กำลังสองลบเจ็ด บวกกับ x กำลังสองบวก สาม x คูณ x ลบรูทเจ็ดเข้าสู่เรื่องการคูณเห็นแล้วป่ะ ส่วนด้วย x บวกรูทเจ็ด คูณ x ลบรูทเจ็ด อย่าลืมว่าสองตัวนี้มันเท่ากัน ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถรวมอะไรได้ ถ้าตัวส่วนเท่ากันเราสามารถรวมตัวเศษได้เนาะ เพราะฉะนั้นรวมเลยก็จะเป็น เท่ากับ x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งบวกกับ x กำลังสองบวก สาม x คูณ x ลบรูทเจ็ด ส่วนด้วย x กำลังสองลบเจ็ด อ่า อย่างนี้ดีไหม เสร็จแล้วยังไง เสร็จแล้วก็แค่คูณกระจายเข้าไป อ่ะ ลอกตัวหน้าออกมาก่อน x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง บวกอะไร x กำลังสองคูณ x ก็เป็น x กำลังสาม ลบ x กำลังสองลบรูทเจ็ดก็เป็นลบรูทเจ็ด x กำลังสอง บวก สาม x คูณ x ก็เป็นบวก สาม x กำลังสอง สาม x คูณลบรูทเจ็ดก็เป็นลบ สามรูทเจ็ด x ส่วนด้วยเหมือนเดิม x กำลังสองลบเจ็ด ขั้นสุดท้ายแล้ว จับมันรวมกัน x กำลังสามบวก x กำลังสามได้สามได้ สอง x กำลังสามตัดออกไป x กำลังสองมีตั้งหลายตัว มี สาม x กำลังสองลบเจ็ดลบรูทเจ็ดแล้วก็บวก สาม x กำลังสองก็จะเป็นบวก หก x กำลังสองเนาะ แล้วก็ลบรูทเจ็ด x กำลังสอง ต่อมาตัดออกไป ต่อมา x บวก อ่ะ x ลบลบลบสามรูทเจ็ด x บวก x ลบสามรูทเจ็ด x แล้วก็มาบวกหนึ่งตัวสุดท้ายเนาะ ทีนี้ก็หมดละ หารด้วยเหมือนเดิม x กำลังสองลบเจ็ด อ่าโอเค งั้นข้อนี้ก็เสร็จค่ะ ข้อนี้เนี่ยพี่ตั้งใจยกตัวอย่างให้มันยากเราจะได้ไม่กลัวเนาะ เวลาเจอเลขที่มันยากๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของบทนี้กันเลยค่ะ
คินแท่งนี้นะกั้ง โห สอนต่อก็ได้